การแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน นัดหลังวันหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมา โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงบุรีรัมย์ PEA ที่ฟอร์มเทพไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกัน โดยที่เมื่อผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งเวลาแรก ก็เป็นทางด้านทีมเยือนที่เริ่มเดินเกมบุกเข้าทักทายก่อน และในนาทีที่ ยี่สิบหก เยเวส อักวาล่าเฮอร์มาน ก็มายิงประตูให้ทีมเยือนออกนำไปก่อน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นเจ้าบ้านโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี เปิดฉากบุกเข้าใส่บุรีรัมย์บ้าง แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ทำให้หมดเวลาในครึ่งเวลาแรก บุรีรัมย์ PEA บุกมาออกนำทีมพลังเอ็มไปก่อน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และเมื่อเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลัง เจ้าบ้านแก้เกมมาใหม่ บุกเปิดเกมรุกทางริมเส้น เพื่อหวังตีเสมอให้ได้ แต่แล้วในนาทีที่ ห้าสิบเก้า กลับถูกอดิศักดิ์ไกรสอน ตัวสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมา ลงมาซัดประตูที่สอง ให้กับบุรีรัมย์ PEA นำห่างเป็น สองประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นบุรีรัมย์ PEA ครองเกมไว้ได้มากกว่า และในนาทีที่ แปดสิบหก ก็เป็นเยเวส อักวาล่าคนเดิมซัดประตูที่สองของตัวเอง ส่งผลให้ทีมเยือนนำห่างออกเป็น ศูนย์ประตูต่อสาม ก่อนที่จะหมดเวลาการแข่งขัน ทีมพลังเอ็มโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี แพ้ต่อทีมเต็งแชมป์อย่างบุรีรัมย์ PEA ไปอย่างขาดลอย
โดยปัจจัยหลายอย่างมันมันไม่เข้าข้างอยู่แล้วฮะคือคือทีมเขาเป็นทีมใหญ่ทีมอะไรเงี้ยก็คือก็มาวันนี้ก็สู้เต็มที่แต่คือพอผลมันออกมางี้มันก็ต้องยอมรับ
えーっとまあ、まあ負けたのはもう仕方ないんですけど、まあいってんも返せなかったっていうのがちょっと残念です。
ก็เราจะกระตุ้นกำลังใจเรื่อยๆครับในเว็บบอร์ดในอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราเจอกันเราคุยกันแล้วก็กระตุ้นกันไปเรื่อยๆว่า เราต้องชนะหรือว่าเราต้องเล่นดีขึ้นเพราะว่า กำลังใจของกองเชียร์ก็เหมือนกำลังใจของนักเตะนะครับ